คลายหลังสุดฟิน 3 step กางขากว้างช่วงสะโพกมือวางไว้เหนือหัวไหล่ หายใจเข้า ยกก้นขึ้น มือผลักพื้นดึงอกขึ้นเหยียดแขน ถ้ารู้สึกตึงให้หยุดอยู่แค่นี้ ถ้าไหวนะคะผลักอกไปด้านหน้า เกร็งก้นกดเท้าแน่นๆ อยู่อย่างนี้นะคะ 5 ลมหายใจ step ที่ 2 มือวางไว้เหนือหัวไหล่ หายใจเข้า ยกสะโพก กางหัวปักพื้น ทีนี้ถ้าไหวขยับมือไต่มานะคะ กดฝ่าเท้าเกร็งก้น หายใจเข้า เหยียดแขน แล้วให้เราผลักอกนะ ไปด้านหน้า อยู่แบบนี้ 5 ลม ไปต่อได้อีกนิดนะคะ ค่อยๆผลักอก แล้วค่อยๆยืดขาสองข้างนะคะ เหยียดขา มองพื้นไว้ หายใจเข้าลึกออกยาว สุดท้ายมือวางไว้เหนือหัวไหล่ กางหัวปักพื้น ค่อยๆไต่มือแล้ววางกดข้อศอกลง ประสานมือรวบเข้าหากันนะคะ กดเสื่อแน่นๆ หายใจเข้า ยกสะโพกเกร็งก้น แล้วค่อยๆผลักอกนะคะ ให้หัวของเราเนี่ยลอยจากพื้นแล้วอยู่แบบนี้ 5 ลมหายใจ